สำหรับมวยคู่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับโอ้โหไฟที่แล้วนั้นก็ชกกันมาอย่างสนุกเหลือเกินนะครับเป็นทางด้านของทักษิณเล็กเฉือนเอาชนะลงมาอย่างสนุกพลิกล็อกนะครับมาเจอกันในไฟนี้ก็เชื่อว่าเกมการชกนี่ก็น่าจะเบียดสู้กันอย่างเร้าใจแน่นอนครับ
ครับและวันนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นมีกรรมการสักขีพยาน2ท่านครับขอขอบพระคุณคุณธรรมรัตน์ปัญญามีผลกิจนะครับพร้อมโดยคุณพรเทพดำรงปฐมพรครับเป็นสักขีพยานนะครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่3นะครับยกนี้นี่ดูว่าจะเริ่มออกมาเร่งเกมแล้วนะครับทางด้านของรังขาวพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ว่ามาดูทักษิณเล็กนะครับโอ้โหอาศัยจังหวะคอยไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับทำให้ทางด้านของรังขาวก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
นี่แหละครับมาลุ้นกันต่อยก3ต้องชนให้ถึงตัวเลยหายใจรดต้นคอด้วยนะครับรังขาวล้วนๆในเด็กกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับแม้กระทั่งคุณชัยรัตน์วชิรรัตนวงศ์นะครับประธานที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งมาชั่นชมรายการนี้ตลอดเลยโอ้โหกระตุกอีกแล้ว
เอาละครับตอนนี้เรียกว่านี่แหละครับโอ้โหมอนยันหลักครับทีเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยนะครับเหมือนไฟที่แล้วเลยนะครับทรงนี้เอามาดูกันนะครับบิดหักลงไปอีกโอ้โหเอาละครับถ้ารังขาวเดินช้านี่ยุ่งแน่นะครับเตรียมตัวมาดีเหลือเกินนะครับทักษิณเล็กไฟนี้ครับ
อ้าวทักษิณเล็กแดงโอ้ยหลังขาวน้ำเงินอ่อนแก่กันนี่โอ้โหลูกถีบลูกนี้อันตรายมากๆอย่าหมดแรงแล้วกันทักษิณเล็กทำได้ทำไปหลังขาวเสียบอ้าวฟานไปแม่แกล็อกใต้ปีกเลยอะล็อกใต้ปีกเหน็บไปเรื่อยเหน็บไปเรื่อยเอาในเรื่องฝีมือแล้วโอ้โหไม่ต้องห่วง
เอา เรียกว่าตอนนี้นะครับพยายามจะเดินเบียดเดินเสียบแล้วนะครับทางด้านของรังขาวนี่นะครับแต่มาโดนลูกเก๋าลูกจุกจิกนี่แหละครับโอ้โหเหลี่ยมเชิงเหลือเกินจริงๆนะครับทางด้านของทักษิณเล็ก
อ้าวมาเดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นหลังขาวอ้าวมาไม่ล้มด้วยแล้วครับมาเริ่มจะแก้ได้ตอนนี้ขยับโอ้ศอก มาโดนศอกเข้าไปโอ้โหแต่ว่าทักษิณเล็กมาดูไม่ค่อยยี่ละนี่แหละโอ้โหอาหมิง
โอ้โหเหลี่ยมกินขาดเลยแต่ว่าแรงอะเอ้ามวยไทยต้องต่อย5ยกต้องต่อย5ยก นี่แหละครับโอ้โหแกชนอย่างเดียวเลยหลังไม่ชนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเถิดเทิงกรองยาวเอ้ากรรมการแกะแยกนี่แหละท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ซีพีแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียเอาเสียไปหลังโอ้ยมันต้องเดินอย่างนี้ตลอดต้องชนชนชนอย่างเดียวคุยไม่ทันนะครับ
เรียกว่าโอ้โหนิ่งจริงๆนะครับวันนี้ทักษิณเล็กเก๋าเกมรุ่นพี่นะครับโอ้โหออกอาวุธไปนี่ เนียนตาทุกดอกนะครับแต่ว่า รังขาวก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดจะชนมีหมัดมีศอกด้วยนะครับไม่ใช่เข่าอย่างเดียวแต่ว่าโดนลูกถีบเนี่ยสกัดเอาไว้ทำลายจังหวะไว้หมดครับดูครับพยายามจะเบียดเอาปล้ำได้เหมือนกันนะครับโอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาครับเอาละครับยกนี้ต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของรังขาวพยายามจะไล่จ้วงอย่างเดียวแต่ว่าทักษิณเล็กดูนิ่งเหลือเกินนะครับแล้วก็ผิวด้วยโอ้จังหวะออกแข้งนะครับแล้วก็วนรอบๆเวทีนี่ทำได้ดีนะครับพอเข้าวงในนี่ก็โอ้โหล็อกไว้เลยทำให้ทางด้านของมวยเข่าอย่างรังขาวนี่ตีได้ไม่ถนัดแล้วครับ
ตอนนี้ครับใบให้คะแนนครับอยู่ในมือผมแล้วครับผลการตัดสินของนักชกคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับกรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับให้ฝ่ายแดง50คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน47คะแนน กรรมการท่านที่2ครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้ฝ่ายแดง50คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน47คะแนน และกรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการธงชัยทองเสวกให้ฝ่ายแดง49คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน47คะแนน เป็นอันว่าฝ่ายแดงครับทักษิณเล็ก DN มวยไทยยิมนะครับเอาชนะคะแนนหลังขาวอสังประภัยคว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนนะครับของ WMO ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท140 ปอนด์ไปครองครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพรเทพดำรงปฐมพรครับจ่าสิบเอกสุทินอรศรีพร้อมด้วยคุณรัตกำพลผ่องสุภาครับขึ้นมาคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนครับให้กับทักษิณเล็ก DN มวยไทยยิม